ทุกคนใครลุ้นจนจบเหมือนบุ๋มบ้าง บุ๋มลุ้นจนจบจ้า คือเอ็นดูไง เอ็นดูคือคนสุดท้ายอ่ะ ก็ดูเงินในถาดดิทุกคน ดูจากถาดคนแรก คือแบบว่าคนสุดท้ายนี่คือแบบขี้เยี่ยวเหนียวอะเอาจริง มันตักไม่ได้ไง แล้วถาดแบบนี้เราก็แบบเนาะ คนสุดท้ายก็ให้ปู่ไป เอ็นดูปู่ แล้วปู่ก็ตักแม่นด้วยนะประเด็น คือแบบเนาะ <laughs> เอ็นดูอ่ะทุกคน ลุ้นขี้เยี่ยวราดเลยจ้า บุ๋มก็ ลุ้นจนจบ นี่มันคือความน่ารักของครอบครัวซีรีแวล แล้วความน่ารักของน้องนุกที่ให้กับญาติพี่น้อง ของน้องอ่ะ มันน่ารักเนาะ ครอบครัวเขาแบบว่า ดูแล้วอบอุ่นอ่ะ แม่ก็ลุ้นใหญ่เลย แม่ต้นก็พ่อสมจิตก็ลุ้นใหญ่เลย คือแบบว่า <laughs> อย่าบอก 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 ไอ้แม่ก็แทบจะหยิบใส่จานให้อ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ อยากจะหยิบใส่จานให้เลยอ่ะ แม่ต้นอ่ะ คือก็ดูเงินในถาดดิ คนสุดท้ายจะคนสุดท้ายอ่ะ ทุกคน มันจะตักอะไรได้ล่ะ บุ๋มก็ลุ้นจนจบนะทุกคน บุ๋มก็ดูลุ้นจนจบ น่ารักอ่ะ
ติดตามนะ
เดี๋ยวลุงนะเดี๋ยวลุงนะอย่าเพิ่งเอาหมดนะ
โอเคเอา
เอามาดิ
เอาให้มันถือ
คนนี้นี่ก่อน
มีความสามารถบ่
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุง
ค่ารถค่ารถตู้ ค่ารถตู้
โอ้ยเอาลงอีกเอาลงอีกลุงแล้วเอาลงอีก
โอ้โหเต็มจาน
เนี่ย มาจงไว้ถามลุงเลย เฮ้ย
อย่าเฮ็ดแบบนั้น
เฮ็ดจังไหนกันเลี้ยงเขา
นี่คือเป็นเทคนิคนี้นะแล้วแต่วิธีการครับ
เออ
อมขวดไปอม
อย่าบอกยกมายกมาอย่าบอก
เออ เฮ้ย
ขวาขวาอมขวาขวาบนบนบน
เฮ้ยภาษาไทยตัวนี้นะเอ้าเขมรคนยังไม่รู้น้ำ
เออโอ้ย อมขวาขวา
เฮ้ย ภาษาไทยนี่นะ
ไม่ใช่โอ้ย เออ เออ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ยก ยกเบาๆเบาๆ
อีกหนึ่งครั้ง
เทียนึง
กวดไปกวดไปเอานั่นแหละอมอมช้าๆเอาไปเข้าไป
โอ้มันเข้าซ้อมกันวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
กรรมการเนี่ยไปบอกแต่เขา อมอมอม เอาไปเล่นอยู่บ้านคนเดียวไหม มันคนเดียวหานาทีเหรอเนี่ย
เดือดร้อนกันมันหลุดพวกเราละมึงแล้ว
โอ้ย
ตกใจ
ว่าไงเล่นด้วย
ถ้ามันลุ้นแบบนี้มันไม่เอา
เล่นด้วย
นี่ดอก
หมอเราเป็นเรื่องอะไรเราเล่นเนอะ
ว่าเป็นซ่าครับเรือหน่อยพ่นไว้
โอ้ยต้องมองว่าอะไรกันล่ะ
เอา
อย่าเพิ่งประมาทดิ
ดูไว้ก่อน
โอ้ที่เราแล้วแต่คน
เอาขึ้นวัดสบายได้ปะ
ได้ครับ
เอาหมดอันนี้ไปนั่งก็ได้
เอาเบิร์ดได้สามครั้ง
เอาจะข้างก่อน
สามครั้งครับ
เอาเริ่มคือมือตึ๊บเสียงที่อันเด้อ
เอา
อันนี้ก็ย้อนลงเลย
เอาซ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 ายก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 
บอกยกยก หนึ่งครั้ง
บอก
ครั้งที่สอง
อย่าบอกเป็นภาษาเขมรนะ
จ้า
ลุงฟังไม่รู้เรื่องยกไป
มาเลยไปรู้แล้วยกไม่ยกอ่ะ ขอบคุ้มแล้วเอา
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วยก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 
มาจะใส่มา
คัดไว้ อีกครั้งอีกครั้ง เพื่อปากท้องของครอบครัว
ใช่
จัดไปให้ได้เยอะ
ยกยัง
ยังไม่ยก
ถูกแล้วถูกแล้วเอายกเลย
ค่อยๆ
ยกเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
สาม
วาง
สามเดียว ลองเลยไปเลย
เอาครบไหม
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เอา
ไปครับ
เอา วนมาไหนอ่ะ
เอาให้พ่อ
เมื่อเสียมาไหน50 บาท
ไปไปไป
ได้ตั้ง200
ให้เอาเบิดบ่นี่
เอา
ถ้าขนาดเปิดตาก็ยังกินบ่ได้
ว่าสิทธิ
โอ้ยแบ่งพันคือประยูป่ะเหรอ
ฟูเคนสิทธิพิเศษเด้อ
เอาเลยสิทธิพิเศษ
เอาเนี่ย
เอา
เอาไปกับไปเถอะเว้ย
เอาไปซ้ำเนี่ยตักขึ้นมาได้กับจักรวางได้แหละเอา เบิ้งยืนเบิ้งรัศมีมันดีๆครับ
สิทธิพิเศษนั่นนี่
ค่อยๆนะพ่อ
เอาเลยป่ะ
ค่อย
นั่นละ
เอาก่อนไป
ไปมุมไปมุม มาดียกบาด
บอกบอกฮิตมาดิ
พลาดแล้วยากแล้วยากแล้ว
เอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
บอกได้แล้ว
ซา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 บัดนี้ซา
ตามจานตามจาน
ซาซาเอาจานออกไป
เย้
กันว่าจะกี่จาน
เจ้าหน้าที่หรอ
โอ้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ
7,000 บาทใช่ไหม
คอมเมนต์โต้ก็พอจีนะคะ
ได้300วะ50วะ
7,000 บาท
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ได้ร้อยยี่
เกือบหมื่นอ่ะ
ว่ะเกือบหมื่น
เคยเอาลงเกือบ 5,000แล้วมันเอามาใส่
9,000
เอาลูกอันนี้ไหลในภาพเหรอเนี่ย นี่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับ
อันนี้ไล่จะเริ่มแรกว่าเห็นมือทุกคนบ่
ช่วงกลางๆ
กลางๆบอก
นะครับเอากิจกรรมวันนี้กับ
น่ารักครับเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเฮ็ดให้พี่น้อง
มีโอกา สมา
มีความสุขดี
สวัสดีปีใหม่นะครับครอบครัวนะครับญาติพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาก็ ธนดล
จะมาตามสี่นะครับเด้อ
ก็สมจิตแม่ต้นนะครับ
เงินผมเอาลงไปบ่หันเบิ่งครับบ่เหลือจักบาทนะครับ
นี่หน่อยเด็ด 2,000 นะครับผมเอามา
แค่แต่เหรียญนี่
5-6,000ก็หมดแล้วครับไม่มีแล้วครับ
เอขอบคุณค่ะ
นะครับก็ให้ความสุขกับคนแก่คนเฒ่าแล้วก็ญาติๆนะครับ
มีความสุขมีความสุข
มีความสุขกันทั่วหน้านะครับก็เกมสนุกสนานแล้วก็กินข้าวกินปลากันขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมในเพจฟาร์มนะครับก็ขอบคุณมากแต่อย่าลืม
แม่
นะครับปีใหม่ปีนี้ก็รักษาสุขภาพร่างกายกันทุกคน
แต่จุดเริ่มต้นที่จะเล่นเกมคือคนนี้
โอ้นี่แหละครับคนที่คิดเกมนะครับให้ความสุขกับปู่กับย่ากับอากับญาติๆทุกคนนะครับวันนี้น้องเหนียไปโรงเรียนไม่กล้าขาดเรียน
คิดเกมขึ้นมา
มีวิชารอดอ บอกครูดุไม่กล้าขาดมานะน้องเหนียมาร่วมกิจกรรมกับพ่อ นะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับก๋วยเตี๋ยวยังสั่งได้ปกตินะครับ
สั่งในฟาร์มนี้ใช่ไหม ดีเลยดีแหละที่ไล่ไป
ก็ขอบคุณ คนดูตั้งโอ้คนดูตั้งเท่าไหร่นะจ๊ะ2,000 กว่าคน
2,200 2,200จ้าได้จะได้ของกัน โอ้มันได้เจอเนาะ
คนที่โชคดีที่สุดคนที่โชคดีที่สุดวันนี้ได้ไปก็คือน้องอุ๋มนะครับเป็น
ผมได้2,000
ลูกของ ลูกพี่ลูกน้องกัน นะครับได้ 2,000
บอกผมเลย
แล้วก็
เราลองมาคือพี่น้อย
น้อยๆได้ไป 1,600 นะครับ
แล้วก็รองลงมาคือ
ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ
เจอลิงกับจ่า
ก็ย่าลิงนะครับน้องสาวคนเล็ก ตระกูลของแม่นะครับได้ไป 1,000 บาท